ขอขอบคุณเพจผู้แปลด้วยนะครับลิงก์ของเพจผู้แปลแปะไว้ใต้คลิปเลยแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องใหม่ๆภายในช่องอย่าลืมเข้าไปดูกันด้วยนะเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าฉันได้รับระบบยอดอัจฉริยะตั้งแต่อยู่ในท้องแม่อันนี้คือปั่นมากพระเอกคือแบบเทพตั้งแต่แบบยังอยู่ในท้องอะ โคตรเทพใครยังไม่ดูก็อย่าลองเข้าไปดูกันนะเรื่องนี้สนุกสนุกแล้วก็อีกเรื่องนึงเรื่องนี้ ตอนที่ 43 ถึง 49 ตอนต่อนะคลิป1ชั่วโมงเต็มเกิดใหม่รับระบบคัดลอก skill original ระดับเทพ Triple S เรื่องนี้มีคนขอให้ต่อกันเยอะแอดก็เลยต่อให้แล้วชั่วโมงเต็มๆใครยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมเข้าไปดูกันด้วยโอเคงั้นก็ไม่มีอะไรแล้วไปรับชมกันเลย เมืองฐานหลงเจียง โย ไอ้พวกสัตว์อสูรชั้นต่ำไปตายกันไส้หมดซะ เฮ้ ฝ่ายลาดตระเวนตรวจพบคลื่นสัตว์อสูรขนาดยักษ์กลุ่มหนึ่งไกลๆและอาจจะโจมตีเข้ามาได้ทุกเมื่อ เข้าใจแล้ว ท่านผู้บัญชาการสูงสุดจำนวนคนที่อพยพมาจากเมืองฐานอื่นๆมีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ และคลื่นสัตว์อสูรที่จ้องจะโจมตีที่แห่งนี้ก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นกันถ้าหากว่าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปต่อให้เป็นเมืองฐานหลงเจียงที่มีการป้องกันระดับเอของเราก็คงจะไม่สามารถรับมือได้ไหวอยู่ดี ผู้ว่าการเมืองฐานหลงเจียง หมายความว่าอย่างไร นี่เจ้ากำลังสงสัยในกลยุทธ์แผนการของท่านรองเจ้าหอคอยอย่างนั้นหรือ ไม่กล้าข้าไม่กล้า ท่านผู้บัญชาการสูงสุดได้สั่งการล่วงหน้าให้ระดมผู้แข็งแกร่งระดับราชันผนึกน้ำกว่า100 คนทั่วเขตแดนแผ่นดินเอเชียมาแล้วและยังมีผู้ทรงพลังระดับตำนานแห่งหอคอยสูงสุดมาประจำการอีก4 คนจะรับมือไม่ไหวได้อย่างไร ผู้บัญชาการสูงสุดฝ่ายปฏิบัติการเขตแดนแผ่นดินเอเชียรองเจ้าหอคอยแห่งหอคอยสูงสุด ปรมาจารย์ดาบ ทุกคนป้องกันเอาไว้ห้ามปล่อยให้สัตว์ร้ายบุกเข้าเมืองเข้าไปได้เด็ดขาด คลื่นสัตว์อสูรขนาดยักษ์ที่พวกเจ้าพูดถึงนอกเมืองนั่นนะไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก วันนี้ข้าจะออกไปจัดการมันเองจะไม่ยอมให้พวกมันทำอันตรายได้แม้แต่เส้นผมเส้นเดียวของคนในเมืองได้แน่นอน ขอบคุณขอรับท่านผู้บัญชาการสูงสุด แต่การจัดการไอ้พวกสัตว์อสูรชั้นต่ำพวกนั้นก็คงจะหนีไม่พ้นที่จะต้องแลกกับความเสียหายของสมบัติลับและความทนทานของเทพศาสตราวุธของข้า ข้าผู้น้อยเข้าใจแล้วผู้เฒ่าผู้แก่และชาวเมืองได้ระดมเงินสนับสนุนเตรียมพร้อมไว้แล้วตระกูลใหญ่ต่างๆยังมีของวิเศษที่เก็บงำเอาไว้เป็นไม้ตายอีกมากมายที่จะนำมามอบให้กับท่านและแน่นอนว่าจะไม่ปล่อยให้ท่านต้องลงมือโดยเปล่าประโยชน์แน่นอน ท่านรองเจ้าหอคอย ท่านต้องการจะเสี่ยงภัยอันตรายนอกเมืองเพื่อไอ้พวกไพร่ชั้นต่ำพวกนั้นจริงๆนะหรือ เจ้าคิดว่าทำไมข้าถึงต้องเรียกประชุมผู้แข็งแกร่งระดับราชันผนึกน้ำจำนวนมากมายในเขตนี้กันด้วย แน่นอนว่าก็ต้องให้พวกเขานั่นแหละที่เป็นคนออกไปการปกป้องบ้านเมืองก็คือหน้าที่ของพวกเขาอยู่แล้ว ส่วนเรื่องของเงินสนับสนุนนั้นก็เป็นเพราะไอ้พวกไพร่ชั้นต่ำพวกนั้นเต็มใจมอบมันให้กับข้าเองข้าไม่ได้บังคับพวกเขาเลยแม้แต่น้อย แต่ผู้แข็งแกร่งระดับตำนานที่เราสามารถจัดสรรไปคุ้มกันการอพยพของเมืองอื่นๆนั้นมีจำนวนไม่มากอยู่แล้วตอนนี้ยังมีการดึงตัวผู้แข็งแกร่งระดับราชันผนึกน้ำที่ทำหน้าที่ป้องกันเมืองของพวกเขาออกไปอีกด้วย หากเกิดเหตุการณ์ที่เมืองเหล่านั้นถูกทำลายล้างจนพินาศท่านเจ้าหอคอยจะไม่ลงโทษพวกเราหรอกหรือ ท่านเจ้าหอคอยไปรับผิดชอบสามเขตแดนใหญ่ที่อยู่นอกเขตแดนแผ่นดินเอเชียแล้วท่านจะว่างมาสนใจที่นี่ได้อย่างไรกันและอีกอย่างในโลกที่วุ่นวายและยุ่งเหยิงขนาดนี้การที่เมืองบางเมืองถูกสังเวยไปมันก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่งั้นหรือ โถ่ไว้รีบหลีกทางเร็วเมื่อไรเนี่ยเมื่อไรฉันจะได้ออกไป แบบนี้มันต้องรอนานไปถึงขนาดไหนเนี่ย ถ้าไม่รีบไปรับสัตว์เลี้ยงดวงดาวที่ฝากเลี้ยงเอาไว้ข้าก็ออกไปจากเมืองไม่ทันแล้ว ออกไปนอกเมืองงั้นเหรอข้างนอกตอนนี้มีแต่คลื่นสัตว์อสูรเต็มไปหมดนี่นายจะไปไหนกันนะ ฮะ นี่คุณไม่ได้ฟังวิทยุของทางการเลยหรือไงไปหลบภัยที่เมืองฐานหลงเจียงนะสิ ใช่แล้วฉันก็ตั้งใจจะพาคนทั้งบ้านไปเหมือนกันได้ยินมาว่าเมืองฐานที่อยู่ใกล้ๆนี้ไม่มีทั้งเสบียงและกำลังสนับสนุนเลย ผู้ฝึกสัตว์อสูรระดับราชันผนึกน้ำหายไปหมดแล้วถ้าอยู่ต่อก็ไม่ต่างอะไรกับการรอความตายหรอก นี่พวกคุณเชื่อทางการแต่ไม่เชื่อสูผิงงั้นหรอ ข้าเห็นกับตาเลยนะว่าเขาจัดการคลื่นสัตว์อสูรไปหลายระลอกแล้วแม้แต่ปีอ้านสีราชาก็ยังไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลย ดูจากการแต่งตัวของคุณแล้วน่าจะเป็นคนในเขตเมืองชั้นบนใช่ไหม ครั้งนั้นที่ปีอานบุกทะลวงกำแพงเมืองเข้ามาเขตเมืองชั้นล่างเกือบ1 ใน 3ได้รับผลกระทบทั้งหมดภรรยาและลูกๆของฉันก็ พอเถอะอย่าพูดเลยพอแค่นี้ละพวกเราต้องไปกันได้แล้ว เท่าแก่สูกับฉันก็ไม่ใช่ญาติพี่น้องกันแถมฉันก็ไม่ได้มีเงินมากมายขนาดที่จะสามารถซื้อสัตว์อสูรหรือใช้บริการฝึกฝนในร้านของเขาได้ตลอดไปใครจะกล้าเดิมพันว่าเขาจะสามารถปกป้องพวกเราได้ทุกคนกัน และยิ่งไปกว่านั้นไม่ใช่แค่เมืองหลงเจียงเท่านั้นแต่ยังมีเมืองฐานอีกหลายแห่งที่มีสาขาของร้านที่เขาจะต้องไปดูแลในความคิดของฉันก็คงไม่มีทางเลือกอื่นหรอกนอกจากต้องพึ่งพาการจัดการของทางการเท่านั้น เท่าแก่สูที่ท่านบอกว่าจะป้องกันจนตายหมายความว่ายังไง หมายความว่ายังไงงั้นเหรอ มันก็ตรงตามตัวอักษรนั่นละ หอคอยสูงสุดในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่มีคลื่นสัตว์อสูรเกิดขึ้นถี่ขนาดนี้แต่กลับไม่ได้มอบทรัพยากรให้แถมยังสั่งให้ทั้งเมืองอพยพอีกมันแสดงอย่างชัดเจนแล้วว่าพวกเขาไม่ต้องการให้มีคนรอดชีวิต ถึงเวลานั้นพวกเขาก็ยังสามารถโยนความผิดโดยอ้างว่าพวกเราคุ้มกันได้ไม่ดีอีก เป็นการยืมดาบฆ่าคนที่ยอดเยี่ยมจริงๆสู้เอาทรัพยากรจากร้านสัตว์อสูรมาใช้พึ่งพิงแล้วพวกเรายอมสู้จนหลังชนฝาไม่ดีกว่างั้นเหรอ แล้วพลเมืองธรรมดาจะทำอย่างไรกันตอนนี้ข้างล่างในเมืองวุ่นวายเหมือนโจกเดือดวุ่นวายกันสับสนอลหม่านจริงๆพวกเราจะต้องหาทางโน้มน้าวพวกเขาให้อยู่ต่อให้ได้ ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นเดี๋ยวฉันจัดการเอง ทุกคนเงียบกันหน่อย เท่าแก่ซูเท่าแก่ซูงั้นเหรอ เนะนี่มันเท่าแก่ซูจริงๆด้วย ความกังวลของทุกท่านฉันเข้าใจดีแต่การออกไปนอกเมืองในตอนนี้ก็คือหนทางสู่ความตายเท่านั้นผู้ที่เต็มใจจะอยู่ต่อและปกป้องเมืองไปพร้อมกับพวกเรา ทุกครอบครัวที่มีผู้ฝึกฝนสัตว์อสูรสามารถรับเทพศาสตราวุธได้คนละ1 ชิ้น เทพศาสตราวุธ ว้าวว้าว เนะนี่มันเรื่องจริงงั้นเหรอเนี่ย ความคมระดับนี้เป็นอย่างน้อยสมบัติจะต้องเป็นอาวุธลับระดับสุดยอดที่เหนือกว่าระดับ9อย่างแน่นอน นี่ท่านจะแจกให้พวกเราฟรีจริงๆงั้นเหรอ ไม่จริงนะ มันจะมีเรื่องที่ดีขนาดนี้ได้ยังไง ถูกต้อง และในช่วงคลื่นสัตว์อสูรระลอกล่าสุดนี้ผู้ที่เข้าร่วมปกป้องเมืองและสังหารสัตว์อสูรร้ายด้วยตัวเองนอกเหนือไปจากรางวัลที่เป็นเหรียญดวงดาวที่ทางการให้แล้ว แล้วยังมีรางวัลที่เป็นเหรียญดวงดาวในจำนวนเท่ากันซึ่งฉันซูผิงจะมอบให้ในนามส่วนตัวอีกด้วย นั่นหมายความว่าสังหารสัตว์อสูรหนึ่งตัวจะได้เงินรางวัลถึง2 เท่าของปกติเลยอย่างนั้นหรือ ฉันเริ่มอยากจะอยู่ต่อแล้วสิ จริงด้วยฉันก็ด้วยเหมือนกัน ยังไม่หมดแค่นั้นสามตระกูลใหญ่ถัง ชิน และโจจะให้วิชาฝึกฝนและบริการฝึกผู้ฝึกสัตว์อสูรฟรีแถมยังให้ตำแหน่งงานอีกด้วย เพื่อช่วยพวกนายทุกคนพัฒนาความแข็งแกร่งและหาเงินได้มากขึ้นในเร็ววัน แล้วค่อยมาที่ร้านของฉันเพื่อฝึกฝนสัตว์อสูรเพื่อยกระดับความสามารถให้มากขึ้น แต่เท่าแก่สู ผู้ที่มีสายเลือดผู้ฝึกสัตว์อสูรนั้นยังไงเสียก็มีอยู่แค่ส่วนน้อย แล้วพวกเราที่ไม่มีเงินและไม่ใช่ผู้ฝึกสัตว์อสูรจะทำอย่างไร เรื่องนั้นอย่าได้กังวลไปเลยเรื่องของพวกนายฉันก็เตรียมพร้อมเอาไว้แล้วครัวเรือนธรรมดาทุกครอบครัวในเขตเมืองชั้นล่างและเขตสลัมให้ย้ายไปอยู่เขตเมืองชั้นบนใจกลางเมืองที่ปลอดภัยกว่า ทรัพย์สินภายใต้การดูแลของสามตระกูลใหญ่สามารถให้ที่พักอาศัยและงานทำแก่พวกนายได้ในวิกฤตครั้งนี้พวกเราจะต้องเอาชีวิตรอดและจะต้องเอาชนะให้ได้การเอาชีวิตรอดไม่ได้มีแค่การต่อสู้แต่การส่งกำลังบำรุงและการผลิตในชีวิตประจำวันก็เป็นส่วนที่ขาดไม่ได้เช่นกัน พวกคุณแต่ละคนมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด ฉันจะทำให้พวกนายทุกคนผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ หากพวกนายทุกคนเชื่อมั่นในตัวของฉันแล้วก็โปรดอยู่ที่นี่ต่อ ใช่แล้วพวกเราเชื่อมั่นในตัวท่าน เถ้าแก่สูท่านช่างมีคุณธรรมเหลือเกินพวกเราจะติดตามท่านไปทำภารกิจแม้ว่าความตายจะมาเยือนก็ตามเราจะไม่ไปไหนแล้วจะอยู่ที่นี่จะอยู่ที่นี่กับพวกท่านดีละ เท่าแก่สูช่างมีความกล้าหาญและบารมีเหลือเกินแต่สำหรับเขาที่ได้ควบคุมเมืองทั้งเมืองไว้ในมืออย่างแท้จริงเขามีความสามารถที่จะทำเช่นนั้นได้จริงๆน่านับถือยิ่งนัก ถ้าเป็นข้าข้าคงจะทำเรื่องที่ทำให้ตัวเองเสียเงินมหาศาลเช่นนี้ไม่ได้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามถ้าหากทำสำเร็จแล้วทุกคนก็จะทั้งพัฒนาความแข็งแกร่งและมีเงินกันมากขึ้นไปพร้อมๆกันถึงเวลานั้นธุรกิจใหญ่จะต้องมีมากจนประเมินค่าไม่ได้อย่างแน่นอน แต่อย่างไรเสียนี่ก็เป็นวิธีฝนหอกฉุกเฉินตอนเข้าสู่สนามรบเท่านั้น ถึงแม้ว่าการอัดฉีดทรัพยากรอย่างหนักจะเป็นรูปแบบการทำงานที่สม่ำเสมอของซูผิงก็ตาม แต่การที่จะให้คนจำนวนมากขนาดนี้พัฒนาความแข็งแกร่งอย่างก้าวกระโดดภายในช่วงเวลาสั้นๆมันเป็นเรื่องที่ยากเกินไปจริงๆ ไม่จำเป็นต้องพัฒนาอย่างก้าวกระโดดหรอกสิ่งที่สำคัญคือการรวมขวัญกำลังใจต่างหาก พวกเขาแค่สามารถทำหน้าที่เป็นกำแพงกันชนในช่วงที่คลื่นสัตว์อสูรมาถึงก็เพียงพอแล้ว ตัวฉันสามารถ teleport ข้ามไปมาระหว่างร้านสาขาในเมืองต่างๆได้ตามใจชอบถึงเวลานั้นฉันก็จะทำหน้าที่เป็นอิสระชนตัวแปรอิสระทันทีที่ตรวจจับได้ว่ามีสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งปรากฏตัวในเมืองไหนฉันก็จะสามารถ teleport ไปจัดการสังหารมันได้ในทันที ส่วนเรื่องฝูงชนโจรไร้ระเบียบที่เหลือก็ปล่อยให้ผู้ปกป้องเมืองต่างๆค่อยๆจัดการไปก็พอ เป็นความคิดที่ดี ไม่คิดเลยว่าเท่าแก่สูจะคิดเกินไปหลายก้าวได้ขนาดนี้
ติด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 
หืม หา นะ นี่มัน เฮ้ย เป็นอะไรมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเท่าแก่สู มีอะไรงั้นหรอซูผิง เมืองฐานหลงเจียง โอเออ เมืองฐานหลงเจียงกำแพงแตกแล้วต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน